สวัสดีครับกลับพบกับคลิปของ Thai Sketch นะครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ก็คือพู่กันนะครับเรามาทำความรู้จักกับพู่กันกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวพู่กันนะครับทำจากวัสดุด้วยกัน2อย่างนะครับก็คือขนธรรมชาตินะครับกับขนสังเคราะห์นะครับขนธรรมชาตินะครับก็จะมีเช่นขนวัวขนแพะขนกระรอกนะพู่กันขนธรรมชาติที่ดีที่สุดนะครับก็คือขนเคลิมสกายนะครับเป็นลักษณะคล้ายพังพรนะอยู่ที่ประเทศรัสเซียนะครับแล้วก็ราคาก็แพงที่สุดด้วยนะครับข้อดีของพู่กันขนธรรมชาติก็คือ1นะครับเก็บน้ำได้มากนะครับก็พู่กันจะค่อนข้างควบคุมง่ายกว่าพู่กันขน synthetic นะครับ แต่ข้อเสียนะครับก็คือดูแลรักษาจะยากกว่าเนื่องจากว่ามันเป็นขนธรรมชาตินะครับมันอาจจะมีการขึ้นราได้นะครับต้องเก็บในที่แห้งนะครับ ไม่ควรใส่กล่องในขณะที่ยังเปียกอยู่นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือขน synthetic นะครับหรือขนสังเคราะห์นะครับตัวนี้ผมจะใช้บ่อยนะขน synthetic นะครับก็มีหลายประเภทนะระดับความสปริงนะครับแตกต่างกันนะครับเรามาดูพู่กันกันนะว่ามีชนิดอะไรบ้างนะครับระดับแรกนะที่นิยมใช้กันนะครับพู่กันกลมนะก็จะเป็นรูปไปเป็นวงกลมนะตามพู่กันชื่อที่บอกนะครับพู่กันตัวนี้นะครับเหมาะกับการวาดรูปนะราคาก็จะแตกต่างกันนะครับอยู่ที่คุณภาพของขนและวัสดุที่ใช้ในการทำนะครับอันที่2นะนิยมใช้ประเภทนึงนะครับก็คือพู่กันแบนนะครับอันที่3นะครับการม็อบนะครับหรือพู่กันมัดลวดนะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับก็คือพู่กัน Travel brush นะครับก็คือพู่กันที่สามารถนะครับถอดออกมานะครับ แล้วพกพาไปวาดรูปตามสถานที่ต่างๆได้นะครับโดย Travel brush นะอาจจะเป็นทั้งมีทั้งกลมและทั้งแบนนะครับแล้วก็มีเป็นพวกพู่กันไม้กวาดนะครับและมีหลายแบบเลยนะอยู่ที่เราถนัดนะครับทีนี้นะครับสำหรับที่ผมใช้นะผมจะเน้นเป็นพู่กันกลมนะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเลือกซื้อนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับไซส์ของพู่กันนะครับเวลาเราจะเลือกซื้อนะเลขคู่หรือเลขคี่นะครับเช่น 0 2 4 6 8 นะครับหรือ 0 0 1 3 5 7 9 อะไรพวกนี้นะครับเราเลือกนะเราจะคล่อมเลขกันนะครับวาดรูปเล่นๆนะไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับประมาณ A6 A5 นะครับผมก็แนะนำนะครับเบอร์หลักๆเลยนะที่จะน่าซื้อนะครับก็คือเบอร์ 2 4 แล้วก็ 6 หรือ 8 นะครับวิธีดูนะครับก็คือดูจากพื้นที่ใช้งานนะครับว่าพื้นที่นี้นะครับจะเป็นพื้นที่เล็กพื้นที่ใหญ่นะ ทีนี้ครับเรามาดูการจับพู่กันนะครับ โดยนะครับวิธีที่ผมสอนนี้นะครับจะเป็นแค่เบื้องต้นนะแนะนำการจับนะครับสุดท้ายนะก็อยู่ที่คุณนะครับว่าจะเลือกจับแบบไหนนะครับอันนี้เป็นแค่แนะนำนะเชิงทฤษฎีนะครับระดับแรกเลยนะครับก็คือการจับแบบ mid handle hold นะครับก็คือการจับที่กลางพู่กันนะครับก็คือแบ่งพู่กันนะครับเป็นตรงกลางนี้นะ แล้วก็จับมันนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับใช้ในการระบายทั่วไปนะครับ ข้อดีคือมัน flexible นะ มันขยับได้ง่ายนะ อันดับที่2นะครับคือ Closed Pencil Hold นะครับ ก็เป็นการจับเหมือนดินสอนะครับ วิธีการจับอย่างนี้นะใช้ในการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นการจับที่เราถนัดนะครับเหมือนเขียนดินสอนะครับ อันดับที่3นะครับก็คือการจับแบบ upright hold นะครับ ก็คือการจับแบบตั้งนี้นะครับนี่นะครับ เป็นการจับอย่างนี้นะนี่จับอย่างนี้นะ แล้วก็แต่ว่าเราใช้ตั้งอันนี้นะครับนี่ตั้งฉากกับตัวรูปนะครับ นี่นะครับอาจใช้ในการเขียนเส้นและรายละเอียดนะครับ แล้วก็เป็นเส้นตรงอะไรพวกนี้นะครับนี่นะครับอย่างนี้นะนี่เขียนอย่างนี้นะครับ เห็นไหมอย่างเงี้ยอันนี้นะแล้วก็จับอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับก็คือการจับแบบ flexible pencil hold นะครับ ก็คือการจับเหมือนดินสอนะครับ แต่เราอะถอยมานะจากโค้ชนะที่เราจับที่ตัวต้นพู่กันนี้นะแล้วก็กลับขยับมานะมาจับที่ตรงนี้นะครับ จับที่กลางนะครับ ข้อดีของมันก็คือเราจะสามารถ ขยับได้ง่ายนะครับนี่นะครับ หลายคนก็จับอย่างนี้กันนะ มันแบบว่าเคลื่อนไหวได้ง่ายนะ แล้วก็มีความ ถนัดมือจับเหมือนดินสอนะครับ ต่อไปนะครับ end of handle hold นะครับ ก็คือการจับที่ปลาย ของด้ามพู่กันนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นการจับในการที่จะให้มันแบบว่า flexible มันเคลื่อนไหวได้ง่ายนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับการที่เราต้องการกดน้ำหนักน้อยๆนะครับนี่ครับเหมือนเราล่างนะกดน้ำหนักน้อยๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ การจับก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะพอมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe และสั่นกระดิ่งช่องของเรานะครับ มีข้อสงสัยนะครับ คอมเมนต์ดูที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับ ขอให้ทุกคนวาดรูปอย่างมีความสุขนะครับ บาย